แกมันแค่ไอรถโกคาร์ทอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรถ เอฟ วัน อย่างคาริมเบนเซม่าให้เสียของ นี่มันกองหน้าแชมป์โลกบ้าอะไรเนี่ยที่ยิงประตูไม่ได้เลยสักลูก พี่ครับพี่ คุณยายที่บ้านผมยังวิ่งเร็วกว่าชิรูอีกครับพี่ และอีกหลายคำสบประมาทโอลิเวียชิรูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เราเคยผ่านหูผ่านตากันมาหลายปีแต่ทำไมชิรูยังคงยืนหยัดเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมแชมป์โลกได้แบบไร้คู่แข่ง และทำไมกับสโมสรทั้งสมัยอยู่กับอาร์เซนอลเองและทุกวันนี้กับเชลซีแกถึงรับบทบาทเป็นแค่ตัวสำรองอดทนมาโดยตลอด วันนี้ผมจะชวนมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไมโอลิเวียชิรูที่หลายคนคิดว่าเริ่มหมดสภาพแล้วเนี่ยจริงๆแล้วแกคือโค้ชนักเตะคนสำคัญของเชลซีในซีซั่นนี้ส่วนจะเหตุผลอะไรบ้างไปฟังกันเลยนะครับและสำหรับแฟนๆเชลซีทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทของผมไว้ได้เลยนะครับผมจะอัปเดตข่าวของทีมเชลซีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในทุกเช้าให้คุณได้ฟังก่อนไปเรียนหรือไปทำงานและผมจะอัปเดตคลิปในซีรีส์ไฮไลท์ไฟกระพริบที่ผมรวบรวมเรื่องราวเด็ดมันๆของทีมเราเอาไว้ให้ดูกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ได้เลย ในมุมมองของผมแล้วเนี่ยการจะพิจารณาคุณค่าของนักเตะในวัยและสถานการณ์ที่ชิรูกำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบันผมคิดว่าเราต้องดูกันสองประเด็นหลักนะครับว่าทำไมชิรูในวัยใกล้เกษียณยังถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซีที่แฟรงค์แลมพาร์ดยังต้องใช้งานมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้โดยประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าใครๆก็ต้องมองออกนะครับนั่นคือเรื่องของประสบการณ์ก็แง่เลยครับด้วยวัยสามสิบสี่ปีย่างสามสิบห้าของชิรูถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงที่สุดในสโมสรจะเป็นรองก็แค่เตียโกซิวาคนเดียวเท่านั้นเองแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง กับอาร์เซนอลชิรูก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญในทีมชาติฝรั่งเศสชนิดไร้คู่แข่ง ซึ่งเส้นทางในการค้าแข้งในอังกฤษตอนแรกก็ไม่ง่ายนะครับเพราะตอนที่ชิรูย้ายมาใหม่ๆเนี่ยแกถูกเอาไปเปรียบเทียบกับอดีตกองหน้าระดับพระกาฬของอาร์เซนอลอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่รวมถึงตำนานอย่างเทอร์รี่ อองรีครับคือไม่ต้องเป็นแมวมองเก่งจากไหนก็มองออกครับว่าชิรูเนี่ยมีฝีเท้าเป็นรองสองคนนี้อย่างแน่นอนแต่แกก็ก้มหน้าก้มตาเล่นไปแบบอย่างที่แกถนัดนี่แหละครับคือชิรูเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ได้เร็วมากไม่ได้คล่องแคล่วอะไรมากมายเทคนิคก็อยู่ในระดับโอเคไม่ได้หวือหวาระดับโลกแต่เกมมีสไตล์การเล่นแบบ link up play ที่ชาญฉลาดคือเป็นกองหน้าที่ทำหน้าที่เป็นตัวเก็บบอลพักบอลแล้วก็จ่ายบอลทำชิ่งให้เพื่อนร่วมทีมได้เฉิดฉายแทนคุณยังจำปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ได้ไหมครับที่จู่ๆอารอนแรมซี่ก็โชว์ฟอร์มเทพยิงระเบิดเกือบ ยี่สิบ ประตูให้อาร์เซนอลซึ่งคนที่ปิดทองหลังพระช่วยปั้นแรมซี่เนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโอลิเวียชิรูคนดีคนเดิมของเราเนี่ยแหละครับ แล้วสไตล์การเล่นแบบทุ่มเทเพื่อปั้นเพื่อนร่วมทีมแบบนี้เนี่ยโค้ชอย่างดิเย่เดชองชื่นชอบมากๆนะครับเพราะแนวรุกของทีมชาติฝรั่งเศสเต็มไปด้วยสายสปีดและเทคนิคเต็มไปหมดนะครับแต่ขาดคนที่จะทำหน้าที่เป็นกันชนคอยรับมือ รับตีนกองหลังคู่แข่งเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งชิรูแกก็เหมือนมารู้วิธีการเล่นแบบนี้เอาตอนที่วัยแตะเลขสามแล้วนี่แหละครับคือกลายเป็นยิ่งแก่ยิ่งเก่านะครับยิ่งเล่นได้เข้าฝักมากยิ่งขึ้นรู้ว่าต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงไหนของสนามเพื่อนถึงจะเล่นได้นะครับทีมถึงจะได้เปรียบและสุดท้ายผลงานก็ฟ้องด้วยตาเห็นนะครับเพราะชิรูเนี่ยคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัสเซียได้สำเร็จนะครับ แล้วที่ใครหลายคนดูถูกว่าแกยิงไม่คมยิงได้น้อยเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่จริงนะครับเพราะสถิติในทีมชาติเด็กแกซัดไปแล้วสี่สิบสองประตูแซงหน้าตำนานอย่างมิเชลพลาตินีไปแล้วเรียบร้อยด้วยโดยตอนนี้ชิรูรั้งอันดับสองทำเนียบดาวซันโวในทีมชาติฝรั่งเศสตามหลังเพียงแค่อดีตศูนย์หน้าที่เรียกได้เก่งที่สุดเท่าที่พรีเมียร์ลีกเคยเห็นมาอย่างธีเรี่ อองรีแค่เก้าลูกเท่านั้นซึ่งดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะแซงมีสูงมากเลยนะครับถ้าชิรูยังรักษาความฟิตลงเล่นได้ยาวๆอายุถึงสามสิบหกปีส่วนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เช่นกันนะครับตอนนี้ชิรูเนี่ยลงเล่นไปแล้วสองร้อยสามสิบเก้านัดมีส่วนร่วมในการทำประตูถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งโดยแบ่งเป็นการยิงเองในแปดสิบหกประตูครับแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ยี่สิบแปดครั้งที่เด็ดที่สุดคือแกทำสถิติเป็นนักเตะที่โหม่งทำประตูในลีกได้เยอะที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยชิรูเนี่ยทำประตูได้จากลูกโหม่งมากถึงสามสิบเอ็ดประตูเลยนะครับคิดเป็นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่ยิงได้ในลีกนี่ขนาดระยะหลังเนี่ยแกรับบทเป็นแค่ตัวสำรองมาโดยตลอดเรียกได้ว่าชิรูเนี่ยยืนหนึ่งเป็นเจ้าเวหาในวงการฟุตบอลตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้พอบวกกับประสบการณ์ที่โชคโชนของชิรูเนี่ยผมคิดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดสามารถใช้ประโยชน์จากสไตล์การเล่นที่โดดเด่นของชิรูได้แน่นอนนะครับนึกถึงชิรูนะครับยืนเป็นตัวแท้งในดงคู่แข่งคอยรับมือรับตีนแทนเพื่อนแล้วก็จ่ายบอลทำชิ่งให้นักเตะอย่างพูลิซิชแวนเนอร์หรือแม้กระทั่งคายฮาวเวิร์ดได้มีโอกาสฉายแสงเต็มที่หรือแม้แต่จะเป็นตัวเลือกด้านแท็กติกในยามที่ทีมเจาะไม่เข้าจริงๆก็อาจจะให้แกยืนค้ำด้านหน้ารอลูกโขกลูกครอสสวยๆเนี่ยจากฮาคิมซีเยกแล้วก็เบนชิเวลก็ยังได้นะครับ คือด้วยประสบการณ์ของแกระดับนี้เนี่ยแถมร่างกายที่ยังดูฟิตเปรี้ยทามี่อับราฮัมที่ดูยังไม่ค่อยดีขึ้นจากปีก่อนเท่าไหร่นักเนี่ยอาจจะหลุดนั่งเป็นตัวสำรองยาวๆได้เหมือนกันนะครับ จำปีก่อนได้ไหมครับตอนที่ทัมมี่ยิงรัวๆสิบสี่ประตูจากยี่สิบเอ็ดนัดแล้วหลังจากนั้นก็โดนจับทางได้จนฝืดยาวๆและกลายเป็นชิรูเนี่ยแหละครับที่ลุกจากมานั่งสำรองมาเป็นแกนนำในแนวรุกช่วยทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับจนลากทีมเราเข้า top four ได้สำเร็จทุกวันนี้แฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนยังเสียดายไม่หายนะครับที่ชิรูเลือกอำลาถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อสองปีที่แล้วลองนึกภาพดูนะครับชิรูยืนค้ำในแดนหน้าแล้วคอยทำชิ่งให้โอบาเมยังหลุดเข้าไปยิงประตูสิครับผมว่าแนวรุกอาร์เซนอลจะมีหลายมิติและน่ากลัวขึ้นไปอีกเยอะเลยและอีกประเด็นที่โคตรสำคัญไม่ต่างจากประสบการณ์ของเจ้าตัวนะครับคือประเด็นเรื่องนิสัยของชิรูนะครับพูดแบบนี้คุณต้องร้องเอ๊ะผมพูดผิดหรือเปล่านะครับผมอยากจะบอกว่าไม่ผิดนะครับเพราะอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชิรูยังสำคัญสุดๆสำหรับเชลซีรวมถึงทีมชาติฝรั่งเศสด้วยก็คือนิสัยและทัศนคติของแกส่วนตัวนี่แหละครับชิรูเป็นนักเตะที่มีความมืออาชีพแบบโคตรสุดจริงๆครับเราไม่เคยเห็นแกงอแงให้เอเย่นเล่นข่าวอยากให้ย้ายทีมเราไม่เคยเห็นแกวิจารณ์หรือพูดถึงเพื่อนร่วมอาชีพให้เสียหายนะครับตรงกันข้ามซะอีกนะครับกลายเป็นนักเตะเพื่อนร่วมชาติอย่างคาริมเบนเซม่าที่ตามแซะตามแขวะแกไม่เลิกมา ห้าถึงหก ปีแล้ว และชิรูก็เป็นนักเตะประเภท team player อย่างแท้จริงนะครับ แกไม่เคยสนเรื่องสถิติการทำประตู ซึ่งเอาจริงก็เพิ่งมาสนตอนที่เริ่มยิงไล่หลังที่เรื่องรีมาติดๆในช่วงนี้นี่แหละครับ แกไม่เคยห่วงบอลครับ ไม่เคยฝืนเล่นยาก และไม่ค่อยยอมแพ้นะครับ สถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหน แกพร้อมที่จะวิ่งสู้ฟัดกับกองหลังคู่แข่งเพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ นักข่าวของ The Athletic เนี่ยเคยเปรียบเทียบโอลิเวียชิรูเหมือนศูนย์หน้าอย่างโรเบโต ฟิร์มิโนที่ไม่เคยสนใจว่าตัวเองจะยิงได้กี่ลูกนะครับ แต่ก้มหน้าก้มตาเล่นตามแท็กติกที่โค้ชสั่ง เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมได้ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ และที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับคือชิรูเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศในทีมเนี่ยมีความสามัคคีกันสูงครับ เดชองเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการคุมทีมชาติลงเตะฟุตบอลทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยนักเตะจากหลายสโมสรต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันในแคมป์ทีมชาตินานเกือบเดือนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศที่ดีภายในทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ และชิรูเนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวกลางนะครับที่เชื่อมนักเตะเก่าๆวัยเลขสามให้เข้ากับ gen ใหม่อย่างพวกเอ็มบัปเป้หรือแม้กระทั่งอาร์ตตัวพ่ออย่างป็อกบาไว้ด้วยนะครับ ใครยังจำกันได้ไหมครับ ช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยคึกครื้น มีรอยยิ้มกันตลอดจนจบทัวร์นาเมนต์เลย ตอนนั้นเนี่ยนักเตะฝรั่งเศสถึงกล้าพูดเลยครับ พวกเขามั่นใจว่าจะเป็นแชมป์โลกได้แน่นอน เพราะทีมสปิริตมันพุ่งปรี๊ดทะลุเพดาน ชนิดแทบจะยอมตายแทนกันได้ในสนามนะครับ อีกเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ การที่นักเตะดีกรีระดับนี้เนี่ยต้องรับบทบาทในมานั่งสำรองเป็นหลัก ก็คืออาการงองแงที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยซึ่งชิรูไม่เคยมีอาการแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ แกตั้งอกตั้งใจเล่นฝึกซ้อมเต็มที่ รอโอกาสของตัวเองเงียบๆครับ ซึ่งพอได้โอกาสก็ทำได้ดีซะด้วย แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในแมตช์การแข่งขันหลายครั้งครับ ที่ทัมมี่อับราฮัมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ชิรู เขาจะได้ยินเสียงชิรูคอยปรบมือและคอยให้กำลังใจทัมมี่ตลอดทั้งเกม ทั้งที่นั่นคือคู่แข่งในการแย่งตำแหน่งโดยตรงด้วยซ้ำนะครับ และในสนามซ้อมก็คอยถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองให้รุ่นน้องเพื่อนร่วมทีมตลอด แบบไม่มีห่วงวิชาซะด้วย ด้วยประสบการณ์และทัศนคติที่ดีครบเครื่องขนาดนี้ครับ ผมคิดว่าเชลซียังสามารถใช้งานชิรู ลงไปสร้างความแตกต่างในสนามได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ซูเปอร์แฟรงค์แล้วล่ะครับ ว่าเมื่อไหร่จะกล้าตัดสินใจ drop แทมมี่อับราฮัมในช่วงที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแบบนี้ แล้วให้โอกาสศูนย์หน้าคราวดกลงไปช่วยสักทีนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าโอลิเวียชิรูยังสำคัญและดีพอกับเชลซีหรือเปล่า คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และถ้าชื่นชอบซีรีส์ไฮไลท์ไฟกระพริบนะครับของช่องปาล์มสามบาทห้าบาท อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้แฟนเชลซีทุกคนนะฮะดูบอลพรีเมียร์ลีกอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะ ก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิม อย่าง BlueToday ครับ เรามีทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับ ก็นี่เลยครับ ไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะจ๊ะ